นะคะนิมมาน สโนว์ เฟสติวัล นะคะ เดี๋ยวขอให้ทุกท่านนะคะนับถอยหลังพร้อมๆกัน 3 2 1นี่ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้โหนะคะเป็นบรรยากาศใหม่นะคะ ซึ่งถือว่าวันนี้นะคะเป็นเทศกาลเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันได้นะคะ
แล้วนอกจากผมมาลงทุนทำโรงแรมอีสตินตันที่เชียงใหม่แล้วก็ทำ THINK PARK นี้ ก็เป็นการเปิดตัว แต่ส่วนหนึ่งก็คือเคยมีหมอดูทำนายว่าเชียงใหม่มีหิมะ ก็เลยคิดว่าถ้ามีจริงเนี่ย เด็กๆคงมีความสุขนะคนไทยทั้งประเทศก็คงมีความสุข ก็เลยเป็นที่มาของ นิมมาน สโนว์ เฟสติวัล นะครับ เพราะว่า ชั่วโมงนี้บอกว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีครับ ก็ทุกคน ก็อยากจะให้สนับสนุนให้คน เที่ยวในเมืองไทยแล้วก็มีความสุขนะครับ ก็ที่นี่ อากาศที่เชียงใหม่ก็เริ่มหนาวแล้วก็อยากให้ คนไทยทั้งประเทศมาเที่ยวเชียงใหม่เหมือนคนต่างชาติเป็น แหล่ง ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ดึงดูดคนมาเที่ยวเชียงใหม่ครับ ไม่ต้องห่วงครับ มีบริษัทรับผิดชอบจัดการให้เรียบร้อย100%แล้วก็คนนี้ก็ไม่ได้มีเป็นของบริสุทธิ์ 100% อยู่นะครับ ก็เราบริจาคไปให้เทศบาลบางส่วน แล้วก็เอาไปให้ บ่อปลาที่เขาบ่อกุ้งที่เขาเลี้ยงที่เอาไปทำ เป็นส่วนที่ไปใส่ให้น้ำให้บริสุทธิ์ขึ้นครับ ครับไม่มีไม่